อาจารย์แค่ขัดขวางพวกเขาสำเร็จได้ก็พอแล้วค่ะ หนูได้ยินมาว่าสมาคมพวกนี้นั้นแข็งแกร่งมากๆ ดูเหมือนว่าการอ้างชื่อสมาคมจะได้ผล รอให้ฉันออกไปได้ก่อนเถอะ ฉันจะกลับมาคิดบัญชีกับพวกแกทีละคน เอื้อ โดนตบหน้า ถ้าสมาคมบ้านั่นกล้ามันมายุ่งกับฉัน ฉันก็จะฆ่าพวกมันทุกคนเหมือนกัน ตบนี้แทนนักเรียนของฉัน อีกตบแทนคนขับรถที่ต้องมาตายเพราะแก อีกตบแทนคนตระกูลหวังที่เกือบจะต้องตายด้วยความชั่วชั่วของแก อาจารย์ชู ข้าสำนึกผิดแล้ว วันหน้าข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ไสหัวไปซะ ถ้าวันหน้าฉันเห็นหน้าแกอีก มันจะไม่จบแค่นี้แน่ หนทางของคุณนั้นเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา แต่ใจของคุณนั้นซื่อตรง จงจำไว้ว่าจิตใจต้องแน่วแน่กับจุดหมาย ถ้าหากว่าใจวอกแวก มันจะกลายเป็นโทษทันที เอ๊ะ นี่เราบรรลุแล้ว เราทำได้แล้ว เราอยู่ในสมาคมเซียนมาตั้งหลายปี ในที่สุด ขอบคุณท่านอาจารย์ บุญคุณครั้งนี้ศิษย์จะไม่มีวันลืม นี่คือของตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากผม ผมเองก็ไม่ได้มีเงินทองมากมาย มีเพียงสิ่งนี้สิ่งเดียว หากใช้บัตรนี้ท่านจะได้ทานอาหารฟรีที่ร้านของลูกชายของผม การ์ดทองของเฟิงหัวกรุ๊ป กลุ่มธุรกิจร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเจียงหนาน เข้าใจละ เอาไว้ผมจะไปลอง นั่นคือการ์ดทองเชียวนะ ที่ผลิตออกมายังไม่ถึง3ใบด้วยซ้ำ จะไม่ดีใจสักนิดเลยงั้นเหรอ ท่านอาจารย์ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย ปุ้ม ภาพกระจาย อาคมชั่วร้ายผมก็จัดการให้แล้ว ส่วนคนชั่วคุณหวังเชิญจัดการเองเลยครับ ไปซะ รีบออกไปจากบ้านหลังนี้ไป และอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีก อาจารย์ อาจารย์เป็นปีศาจเหรอคะ ครูก็แค่เก่งกว่าคนทั่วไปก็เท่านั้น ส่วนเธอก็เอาแขนออกไปได้แล้ว ไม่ค่ะ ตอนนี้ในใจของหนู ครูคือที่หนึ่งแล้วค่ะ